โดนแล้วอุ้ยดูคิดว่าเขาน่าจะเลาะตลิ่งแบบนี้ อันนี้เราจะหันหน้าไปอย่างนี้นะปกติเราจะหันหน้าอย่างนี้ใช่ไหมหันหน้าเข้าหาบ่อ นี่เราจะหันหน้าออกอย่างนี้เลย เราคิดว่าทฤษฎีนี้มันจะได้ผลไหมนะครับ ปลานิลติดตลิ่งเลยครับผม <laughs> นี่ มาแล้วครับปลานิล สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับกระผมนะครับลุงเลย์สเตชั่นนะฮะมหรสพของคนชอบตกปลาพาเพื่อนๆมาตกปลาที่ บ่อตกปลาลุงเทืองจังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอสรรบุรีนะครับวันนี้เราจะมา เลาะตลิ่งตกหาปลานิลกันโดยใช้คันระยะ 27 นะครับผมแล้วก็ใช้ทุ่นแบบไร้สาร2ตะขอเป็นแบบว่าแตะขอหนึ่งแล้วก็หน้างอขอหนึ่งนะครับ เหตุผลที่มาเลาะตลิ่งนะครับบ่อที่นี่ พื้นที่ ตรงนี้น่าจะหลายหลายไร่นะน่าตีไป2ไร่ผมตีไว้นะความลึกของบ่ออยู่ที่4 เมตร ฉะนั้นเราจะไปหาปลานิลในระยะ4 เมตรไม่ไหวครับผม <laughs> โดยพฤติกรรมของบ่อปลาที่นี่นะเจ้าของบ่อเขาจะเลี้ยงด้วยพวกกล้วยพวกอาหารกินพืชแล้วก็เขาก็จะโรย เข้าไปนะแต่แล้วลมเนี่ยมันจะพัดมาจากฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งทางนู้นแล้วพัดเข้ามาทางนี้ครับเนี่ยพัดมาโซนนี้ อาหารก็จะมากองอยู่โซนนี้ครับ ตามขอบบ่อ แล้วใต้ขอบบ่อนะครับมันจะเป็นโพรงอยู่อย่างนี้นะเป็นโพรง ผมล้วงลงไปดูมันเป็นโพรงฮะฉะนั้น ปลานิลก็จะมากองอยู่โซนนี้ปลานิลมันจะไม่กินน้ำลึกอยู่แล้วลึกก็กินนะแต่โดยสัญชาตญาณเขาจะเลาะกินตามขอบบ่อข้างบ่อ วันนี้ก็เลยจะมาตก ใน ระยะ 27 นะฮะเป็นการตกแบบไร้สารนะฮะทุ่นไร้สารนะครับนี่นะฮะ ผมเซตไว้เรียบร้อยนี่นะครับปุ๊บปั๊บนี่เป็นทุ่นเล็กๆนะฮะ เล็กมากทุ่นเนี้ยทุ่น body 5 มิล5 เซนนะครับข้อทีๆเลยนะฮะ อันนี้เซตเรียบร้อยแล้วนะครับมีลูกหมุน1ตัวนะครับแล้วก็มีตะขอเบอร์ 0.5 2 ขอบนกับล่าง เวลาโยนลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยตอนเราเซตเนี่ย มันจะได้อยู่5ข้อสีพอดีเป๊ะเลยกับทุ่นตัวนี้นะกับสายชุดนี้นะต้องหากันเอาเองนี่ผมทำมาเองทุ่นชุดนี้ทำมาเองแล้วก็มา เซตดูมันก็ได้อยู่ที่5ข้อสี เวลาตกเราก็จะตกอยู่ประมาณ ตั้งแต่5ข้อสีขึ้นไปนะครับถ้าโยนมาปุ๊บมันได้5ข้อสีโอเคจบถ้ามันโยนมาแล้วปุ๊บมัน ได้6ข้อสีนั่นแสดงว่าเราโยนไม่ถึงที่ต้องโยนใหม่นะฮะโยนยังไงก็ได้ให้ได้ที่5 4 3 2ประมาณนี้5 4 3 2โยนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมเลาะอยู่ข้างฝั่ง ห่างจากฝั่งไป ไม่ถึงเมตรนะครับความลึกของบ่อนี่ฮะที่ผมเอาความลึกของระยะที่เราตกอยู่ประมาณนี้ ดูนะฮะความลึกอยู่ที่ประมาณ เกือบ80 เซนนะครับผมประมาณนี้60เนาะประมาณ60นะ60ไปหา80ประมาณนี้ แล้วก็เหยื่อที่ใช้ ที่นี่นะบ่อตกปลาที่นี่ครับผมไปซื้อเหยื่อมาจาก ร้านเบ็ดที่นี่ผมไม่แน่ใจชื่อร้านอะไรนะครับเป็นร้านตกปลาสันบุรีหรือเปล่านะครับอยู่เส้นหน้าพระลาน อยู่ใกล้ๆกับร้าน ข้าวมันไก่สุรัตน์นะก่อนถึงข้าวมันไก่สุรัตน์มันจะมีร้านตกปลาอยู่2ร้านใช่ไหมครับร้านนี้เป็นร้านที่2นะก่อนถึงนะ มันจะมีร้านหนึ่งก่อนฝั่งนู้นที่ไม้สักไม่ใช่นะอีกร้านหนึ่งครับที่อยู่ติดกับ ขนส่งอะไรสักอย่างเนี่ยร้านนี้ เหยื่อเขาถุงละ30 บาทเหยื่อที่ผมซื้อมาเป็น9933เขาโม่ให้เรียบร้อย เนี่ยที่นี่เขาบดให้เรียบร้อยเลยนะครับมีทุกอย่างเลยนะ9933 9951 9922มีหมดเลย แต่ที่นี่เจ้าของบ่อเลี้ยงด้วย9933เราก็เอา9933ที่เขาบดแล้วมาตก จีบขอหนึ่งนวดนิ่มขอหนึ่งนี่นะฮะง่ายๆไม่ต้องไปหาอะไร ปลาเก็ดก็คือปลาเก็ดนะครับแล้วก็ ล้วนๆนะฮะ วันนี้หวังว่าจะไม่เจอปลาดุก ตกเลยนะฮะระยะ27นะครับผม ยอกเลย เมื่ออุปกรณ์เราพร้อมเราเซตไปหมดแล้วเนาะ ยอกเลยนะครับ ขอบนนี่จีบ ขอล่างนี่นวดนิ่มๆนวดนิ่มๆแล้วก็ ปั้นอาหารเล็กนิดเดียวนะปั้นเท่ากับอาหารเม็ด ปั้นให้เท่ากับอาหารเม็ดปั้นให้เล็กที่สุดเท่ากับอาหารเม็ด ขอเบอร์ 0.5 เล็กที่สุด ก็ยอกเลยนะฮะดูซิว่าปลาตัวแรกเราจะได้เป็นปลานิล เหมือนที่เรา ตั้งใจไว้ไหมหรือไม่นะครับผม ติดตามรับชม คือข้อดีของอยู่ใกล้ๆเนี่ย การอ่อยเราเดินไปถึงแล้วก็อ่อยเลย <laughs> เดินไปถึงโยนลงต้นหน้าทุ่นที่เราเซตไว้แล้วก็กลับมานั่งตก ปลาไม่เข้าเดินไปอ่อยอีกแค่นี้ครับไม่ต้องไปโยนให้มันแบบบางทีอาจจะไม่ตรงเป้าอะเนี่ยตรงเป้ามากการตกปลาแบบติดตลิ่งนะฮะ ที่สันบุรีมีทีมหนึ่งนะทีมติดตลิ่งชื่อทีมตกปลานะทีมติดตลิ่ง คิดว่าเขาน่าจะเลาะตลิ่งแบบนี้ อันนี้เราจะหันหน้าไปอย่างนี้นะปกติเราจะหันหน้าอย่างนี้ใช่ไหมหันหน้าเข้าหาบ่อ นี่เราจะหันหน้าออกอย่างนี้เลย เราคิดว่าทฤษฎีนี้มันจะได้ผลไหมนะครับ ยอกแว่นตาหายเอาหาแว่นตาก่อน ที่นี่ต้องมีแว่นตานะเพราะว่าน้ำมันเป็นสีขาวอะ น้ำมันออกขาวๆ แว่นตาก็มีแบบ ไม่ทึบกับแบบทึบเลยอันนี้แบบทึบเลยนะมืดทึบเลยตอนแดดจ้าๆตอนนี้แดดอ่อนๆก็ประมาณนี้ ใส่แล้วก็หล่อเลยยอก ยอกโอ้โหลงไปก็ยอกเลยโอ้โห ดอกนี้งามแท้ ลงไปจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยนะปึ๊ดไปเลย คันที่ใช้เป็นคันซิก้าระยะ27นะซิก้า เวทน่าจะประมาณ4 เฮด ซิก้านะ4 เฮด มาปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห ดอกนี้น่าจะถูโดนฮะ ทุ่นตั้งอยู่อย่างนี้แล้วก็เอียงไปอย่างนี้ฮะ เอียงแค่เล่นะครับผม หย่อนลงไปโอ้มันสนุกนะตกข้างฝั่งนี่มัน ผมว่ามันโอเคติดตลิ่งจริงๆเนี่ย ติดตลิ่งของแท้ โอ้โหดอกนี้ปัด โถไหลงามอย่างนางสาวไทย ไม่ทัน โอ้ ปึ๊บพัวโอ้โหนี่แหละ สะบัดสายก่อนสายไม่ทันลงน้ำมันยอกแล้วอ่ะ เอา เฮ้ยยังไงวะ ใช่เปล่าไม่ใช่ใช่ไหม ใช่กัน <laughs> แต่ที่นี่ถ้าใครมาตกนะอยากได้ปลาตะเพียนนะตกลอย 100% ตกลอยยังไงก็กินปลาตะเพียนนะ โดนแล้วอุ้ยดู เห็นไหมครับ โอ้โห ได้ยินเสียงไหมครับ หลุดครับ ป๊อดโอ้ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่หลุดเลย ใหญ่ใหญ่จริง อ้าว สวัสดีครับ พี่อู๊ด
มาตามทางเลยนะ
มายังไงอะหลงมายังไงเนี่ย
มาตามพี่จับลุงเลเลยเนี่ย
ใช่เหรอ <laughs> เนี่ยเพิ่งหลุดไปเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
หลุดไปเมื่อกี้เหี้ยนี่เลยหลุดไปโอ้ย ตายเหี้ยเต้ เนี่ยทีมงานติดตลิ่งมาเลยนะครับที่ผมพูดถึง <laughs> หลักการติดตลิ่งสวัสดีค่ะ ไกลมากเหมือนกัน
ว่าถ้าเกิดสายยาวตีออกไปผมว่าน่าจะลากไว
มันต้องมีหัวเชื้อนะ
มีหัวเชื้อด้วย
นี่แน่ได้แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ได้แล้วจ้า ไป โอ้ยี่สก ยี่สดมากินใกล้ๆเลยครับยี่สด นี่
โอ้โหใหญ่
ใส่แว่นเลยเนาะ เด็กแว้นมันเนี่ยผิวมันจะเป็นอย่างนี้กันหมดเลยนะ เฮ้ย ตาใสเจ้าเลยอ่ะ เนี่ยปลารับแขก
พอดีอยู่ฝั่งนู้นเหรอครับ
เราไปทีเดียวเลย หลังๆมาไม่ไปเส้นนี้แล้วนะไม่มาตรงนี้ละ ไม่ไปอันนี้ละ อีกแล้วแหวนมาอีกแล้วแหวนมาอีกแล้วยี่สกยี่สกยี่สก โอ้
เล็กลงเล็กลง
สนุกสนานเลย
มีพัฒนาการดีขึ้นใช่ไหม ยิ่งตกยิ่งเล็ก
พอได้พอได้
น้ำมันแก่
โอ้กินยังไงสองขออ่ะ
สองตัวเลย
โอ้โห โดนแล้วครับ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 ปลานิลครับปลานิลปลานิล โอ้ไซส์สวยครับตัวนี้ไซส์สวยโอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไซส์งามเลยครับตัวนี้โอโลโล อ๋อนี่มาแล้วครับ ปลานิลติดตะลิ่งเลยครับผมนี่ มาแล้วครับปลานิล เนี่ยไซส์นี้ฮะสวย ไซส์ทอดกรอบ เนี่ยปลานิลไซส์ทอดกรอบ โอ้ย ยี่สก ยี่สกแว้น นี่ยี่สกไซส์ลับอะไรแกะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับโอ้ย ตะเพียนครับผม